สวัสดีค่ะ พยาบาลอุ่มอิ่มนะคะ วันนี้อุ่มอิ่มและทีมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเมืองนารายณ์จะมาสาธิตวิธีการล้างมืออย่างถูกวิธี 7 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มล้างมือด้วยน้ำและสบู่ใช้ฝ่ามือถูกัน
ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วมือ ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วมือ
มือขั้นที่ 4นะคะ ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือค่ะ ถูไปรอบๆเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ใช้ฝ่ามือถูหัวแม่มือโดยรอบนะคะ ถูทั้งสองข้างเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 6 ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และขั้นตอนที่ 7 ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ ข้อมือซ้าย และข้อมือขวา
หลังจากล้างมือสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเช็ดมือให้สะอาดทั้งสองข้างนะคะ เท่านี้มือเราก็จะสะอาดปราศจากเชื้อโรคค่ะ